อะไรครับ โอ้ไข่ไก่
ไม่ใช่ ไข่ยุ่งนี่
ไข่ยุ่งบ่ให้ไม่ให้พี่กุยเนี่ย
เอาไว้กวนบ่เสือเลยมันบ่เอาน้ำเลยบ่อยู่เลย
พูดพูดไปสอนฉันสี่ไปเอามาหมาไม่กิน
อ่าครับพี่น้อง มาแล้ว
เอาเลย
เอาเลย
ไปกินเขา
อู้เขาเดียวเส้นหิวหิวอยู่
พอพอพอแล้วไปไป พอแล้วพอแล้วเออเดี๋ยวเอาถึงเท่าไหร่ จัดไปแค่เจ็ดห่อ เจ็ดเจ้าของไงนี่สอดสอดสอดไป
สวัสดีครับ มาแล้วหนึ่งท่านครับสวัสดีครับสวัสดียามดึกครับผม
สอดไปไว้แต่เวที สอดข้างล่าง
ตีหนึ่งกับอีกสามสิบสามนาที ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังเก็บของครับ กับงานบุญกับงานลอยกระทงที่วัดนาโนน
อย่าไปเชื่อเด้อ
ตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ทำหน่อยกี่ตัวเลย
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
ทำหน่อยกี่ตัวเลย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมาลัยหนึ่งหมื่นบาท
เอามาแต่ใส่ละ
ให้ละเสียคุณเสียงหมดแล้ว
เอามาแต่ใส่ละ
นี่ครับอยู่ข้าง
ทางอะไร
เจดีย์ สวยงามอารามตา
ทางเมนกับว่าเนี้ย ทางนี้
ให้ว่าควงไฟรุ่น
เสาหลุด
เฮ้ยเอ้ย ให้หลายคนเบิ่ง
เอาชดบัน
สุดเนาะ
โอ้
ปล่อยตรงไหนสุด มาคนมาคนหนึ่งมือหันเสียเลย
หาเลยมือเนาะ
โอ้โหหนาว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 
มือเขากับประกาเบิ่งอะเนาะ
ยานพีนะ
ใครก็ติดตามเบิ่ง
นี่คือยานพีดิ
เฮ้ย เหงาวังเวงเววาก็เห็นเสาอุดหลุดเขาก็
มาแล้วมาแล้ว มา มาแล้วหนึ่งท่าน
ไปแล้ว
บรรยากาศหนาวๆครับพี่น้องครับตอนนี้มาแล้วสองท่านครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับที่ยังไม่ได้นอนครับ งานเลี้ยงจะวันเลิกลา
ถ้าไม่เลิกเราก็เลิกเอง
อืม นี่ครับอยู่ข้างเจดีย์ใหญ่ครับ ที่วัดบ้านนาโนน เหลือแต่ความว่างเปล่าและวังเวง บรรยากาศเก็บของหนาวๆเย็นๆครับโอ้ยสั่นมาแล้ว แนวแก่ก็บ่มีครับพี่น้องครับ
คณะเพชรลำเพลิน ได้เดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้กำลัง
แล้วปีใหม่นี้เราจะเดินทางไป ไปไหนดี
ยังที่ไป ไปตอนนี้ขาหน้าลงมาแล้ว
ไปบริษัท อะไรอะ ไปแถวสมุทรปราการ
สวัสดีผู้ชมที่ไม่มีครับ <laughs> คนเสียไปใส่เหมือนเรา
ยามเขาเอิ้นดำนาบ่ไปดำนาเขา
สะมงคลฟิล์มภูมิเสมอ
โอ้ย เย็นเย็นเย็น เออ ปิ๊บปิ๊บเอาครับคลิปนี้ก็บ่มีคนเบิ่งอ่ะ ส่ำนี้นะครับ